รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดออกมากระตุ้นนักเตะ 5 รายครับให้เร่งพิสูจน์ตัวเองในสนาม หลังจากที่เซอร์จิม แรดคลิฟเจ้าของร่วมของสโมสร แสดงความกังวลเกี่ยวกับค่าเหนื่อยนักเตะที่สูงเกินไป แต่ว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีพอ เซอร์จิม แรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษครับได้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา ถึงนักเตะบางรายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับที่ได้รับค่าจ้างมหาศาล แต่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจได้ โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ครับทีมตกไปอยู่ในอันดับ 14 ของพรีเมียร์ลีกและมีผลงานที่ย่ำแย่ โดยนักเตะที่อยู่ในข่ายที่ถูกจับตามองครับคือกาเซมีโร่มิดฟิลด์จอมเก๋า อ็องเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าดาวรุ่งของทีมครับ อันโตนีปีกชาวบราซิลที่ถูกปล่อยยืมตัว รวมไปถึงเจดอน ซานโช่ปีกชาวอังกฤษที่ถูกส่งให้เชลซีนั้นยืมตัว โดยแรดคลิฟนั้นระบุว่านักเตะเหล่านี้มีค่าเหนื่อยที่สูงครับแต่กลับไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ทำให้สโมสรอาจต้องมีการพิจารณาอนาคตของพวกเขา รูเบน อโมริมตอบโต้คำวิจารณ์ดังกล่าวด้วยการออกมากระตุ้นนักเตะให้พิสูจน์ตัวเองในสนาม โดยยืนยันว่าแม้ฤดูกาลนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ ทุกคนรวมถึงตัวผมเองกำลังเผชิญกับฤดูกาลที่ยากลำบาก แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้เสมอ เรากำลังพูดถึงนักเตะอย่างกาเซมิโร่ซึ่งเคยคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย เรารู้ดีว่าเขามีศักยภาพมากกว่านี้ เขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่ายังเป็นนักเตะระดับท็อป หากคุณเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและมีคนบอกว่าคุณไม่ดีพอสำหรับสโมสร คุณต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นด้วยผลงานในสนาม ผมเห็นความกล้าหาญของพวกเขาในสนามซ้อม โดยเฉพาะในการเตรียมตัวสำหรับเกมยูโรปาลีกซึ่งเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่เรายังมีลุ้น แม้แรดคลิฟครับจะวิจารณ์นักเตะแต่ทางด้านอโมริมนั้นยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับบอร์ดบริหาร และเจ้าของทีมยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ ตั้งแต่วันแรกผมคิดว่าเรามีความตรงไปตรงมา และซื่อสัตย์ต่อกันนั่นคือสิ่งสำคัญ ผมได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารและเซอร์จิมตลอดเวลา เรามีบทสนทนาที่ตรงไปตรงมาและเรียบง่าย ซึ่งช่วยให้ทุกฝ่ายเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจบเกมพวกเขาเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวและพูดคุยกับเราอย่างตรงไปตรงมา ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับโค้ชที่ได้รับ feedback โดยตรงจากเจ้าของสโมสร แม้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับจะไม่สู้ดีนักในพรีเมียร์ลีกแต่อโมริมก็เชื่อว่าทีมยังมีโอกาสปิดฤดูกาลด้วยผลงานที่ดีขึ้น สิ่งสำคัญคือเราต้องใช้พลังงานที่เหลือทั้งหมดเพื่อทำให้ฤดูกาลนี้จบลงด้วยแนวทางที่แตกต่างจากที่ผ่านมา แม้ว่าเป้าหมายระยะยาวอาจไม่เปลี่ยนแปลง แต่ตอนนี้เราต้องโฟกัสกับเกมที่เหลือ เพื่อทำให้ทีมนั้นเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพื่อให้นักเตะทุกคนพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ส่วนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับคิดอย่างไรครับนักเตะเหล่านี้ควรได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเอง หรือทีมควรปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้